ตอนกินตามบกต้ิกันอาจจะเห็นนั่นแหละเอามาอ้างแหละตอนนี้เขาล้างน้ำกรอสะอาดจนล่อยแล้วนี่ตัวนี้ฮะนะบัวทางฝั่งไทยนี่ยขายรูปว่าใดยุราห์ฮะนะขายโลปหัวล้านตัวนี้ฮันจะเป็นแมงเเครงอร่อนตัวไัยนีมีปีกแต่ว่าตัวมีปีกฮันกะบัวเนี่ยบัวในหล้านเนี่อยู่ประมาณฐานเศ สวัสดีทุกคนสวัสดีที่ทุกคนเด้อยินดีตอนทับเข้าต้องให้้าน้อยสาวล้าวสวัสดีตอนค้ำคัเด้อเยี่ยมสงแรงๆค้ำคัมม้อมีก็ได้ยไม่นี้ฮะนะได้อาหารดีมาเยี่ีก็คือจะเป็นอาหารแพงอาหารที่แพงที่สุดเลยของปลาของดงน,นะโลละล้านโลละล้านจีบเป็นเงินบาทกะโลหนึ่งก็คือพันห้าร้อยบาทเยี่ี นี่คือแมงแคงไอที่เบิ้งคิปแล้วน้องให้ตอนกินตามปกต้องกันหนาจ,จะเห็นแล้วแหละเอามาอ้างละตอนนี้เขาล้างมันงตัสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่ตัวนี้หันนะมู้วววทางฟังไทยนะขายโลโก้ได้อยู่ล้าหันนะขายโลละล่านเพราะว่าตัวนี้หันจะเป็นแมงแคงอ่อนตัวหันนี่มีปีกแต่ว่าตัวมีปีกหันกะบันันี่บนนี่ห่อนร้านออกอยู่ประมาณห้าแสนเดี๋ยวสิ ได้โบประมาณสองขี่ปนะพ่านไปขายนี่ได้ได้็กสองเยนไงขีนะละเซนลยแม่แขงโอนในนั่เนะงเลยจับไปเดียวนะมือแดงล่ะท่าไผมากไปจับแม่แขงนะ่าจะหูดีวะ่ะมือเหลืองเลยเขาจะต่าเจลใส่ปลาดุกหน้าปลาดุกน้ำเมฆไข่ไข่ลึงเลยเขาปิ้งไววจนสุกแล้วแหละ สุกแล้วสิมาขวนีงแขงต่ำเจวกันเลยเขาแรงมันถ้ากันขลุยยะเขาก็าดีได้อนมีแขงมาตำเจวกิน่นใบคนละปั้นอะไรก็น,นอนมนันนะนะสิมามเอาปดุกไปนี่เร้วสิมาขว๋อมแขงกันเลย เขาจับแบเปลีป่ยนนะอันนั้นออกเรียบร้อยละลืมจีบักเข็ดมุหมกจะ่ผักหัวกอเคียมแต่ว่าลืมจีบักเข็ดกินตามแบกต้องอันเบิดหลายเติมมากินเจลไม่แข็งตนแสบยพ้องค่กรูดูนั้น หายากเลยมีนแข้งอ่อนเนี่นนะถอาเป็นกระโปแข้งดอกแล,ลลอแล้วเวลาขวดแล้วย่ำเลมันกอะออแมันก็ะเซยบมันนี้เป็นซส่วงนะเส้นลายไปหาจะได้เป็นมัแข้งอันตัวที่นี้ปีกนะตัวแกน,นะตัวอ่อนนีนหายากยากมันเป็นส่วงของมันสำหรับตัวแกประเภทเ็ฟซีเบิลมันสบายอีกอย่างหนึ่งก็คเพื่อนตัวอ่อนนี่นะตัวอ่อนสบายสำหรับเราเวลาเอ็ดกิ๊ มันก็ได้แกะปีกตัวแกะแอะไรนั่นได้แกะก่อนมันจะบวกวัวจะน้ำมันรักษาสุขภาพอีกเก่า นอนแล้วอยอามาลงหมอนเลยขนาดเป็นตนี่นะจะหลายตัวจะมา,ะาใส่เกลือเนยเปล่งนัวใส่เป็นนหนึ่งกระท้อน่ำแล้วก็ใส่ลายไก็ต้องทำวันวน่ะ ที่บอกเก็ดแท้งใส่อันเจลต้องหมกกับอันหม่ๆเกือบที่เท่าได้วเนี่ยนี่ไปแซ<า>กก่บมาเอากระเทียมใส่เลย ไม่ค่ะกระเทียมนี่ก็ได้ กินละเจ้ตอนปลาดุกลงเฮ็ดซสีนี่ตัวนี้ก็คือจะเป็นปลาดุกนาปลาดุกแบบปลาดุกธรรมชาติเท่า,าทดโปโอเป็นนังใส่มงถือมงได้สี่ตัวงเศร้านี่ปิ้งสองหลักที่เหลือสองพอทำมาปมิป้งตึงเวลาเปนแน่นแน่แนเสียบมาชิมลักชิมก็ปลาดุกนา

ไม่วนได้วนนะเบิ้งเบ้ง,บงขเขาจบได้คุณอันนี้นีอ่ะอันนี้นี่นนนนนไปไปคุณเอมาชิมาซิมมืงสุกแล้วแหละต่วามาซิมมงป้าหงแตกสุกแลแ้วแบบความหอมหนะนักสบายเอาวซค่บึุ แล้วแก่มาใครก็หลายเลยนั่น,ะนต่ำเตียงกันจรงนี้เห็นคอหย่างถิ่นล่าเนะ่ยต่ำึ่งนลย มาบายก่อนเด้อ แมวบอกว่าวนอยู่วันนี้ไม่มีอะไรกินเดี๋ยวแมงแคง็งเล่น <c oughs> แต่ว่าแมงแค,งค็งโบลินนะโรลนล,าล,าล,าลานานึ่นหนึงจะเป็นลานเ้ยเออเว,ม,ว,วมาทิิ <c oughs> อันเสร็จโคกันเลยเออแม่เสร็จน้ำบ่เมื่อแม้ขนาด <pod inclusive stress> ่ได i̇şte ้เ <establishing> ป <Champion>. ็นจาาอยู่ต้นอันบ่ได้จ่าบ่ได้เป็จาดิีพื่อนนี่ยอันนี้นกันนะมาน้ยมาองแซบมาน้อยนะเสร็จโคกเสร็ตจาเนี่ว่าอายเพิ่มอายดีเย่มเพื่นนาป้าแซบได้ว่าจ่าไหมหนึงเลยเราช่ได้เติมน้ำปา พอตื้อมันนั้งต่าหน่อยหนึ่งล้วเอามาต่ำใหม่คือจะได้เสร็จโุกใหม่เสร็จสากใหม่แล้ว วันแี่ตีจากเศษสากเสร็จอีกล้วชาเอาใส่น้ำจานประดุกเนาเดบกหลายเสร็จโกไปอีมแล้วเนาะ นี่ปีป่า่ชิมยุ้ยเียงเหะเห็นช้เจียงล่ะอาเป็นแต่กเนียมาเห็นอันเนวกินจานเดียวนี่นะแต่ว่ามีราคาราคาหลายเนี้ยโลห้าแสนโลห้าแสนเป็นตัวนั่นไหมส่วน้วยตัวน้อยโล่ล้านนึงเขาจะประกาศลงเลื่อไร พอเสร็จคกับเสร็จส่างก่อนละสิจัดจีบกินทุกคนนี่มันแซ่บเลยตัวแหวแหงอ่ะไมาใหญ่ขนาดละน้อยจุงไหมบางายกินข้าวรำกันเ้อพี่ๆเสร็จหลายจนอื้มอื้น ออป่าเหอเสบผักเลยนด้อขอกับแจ้งกามนึงแหละแบบว่า ท้อนๆ้อนกินน้านจิ้งเกตสุดยอดแค่นเข่าขอตอนเสร็จครกแล้วเพซีพวกมัน,นยังวันนี้มากินจริงจังแล้วปั้นเข่ามาเลยมาเด้ยเีซีกินเขาแล้วนะกันแจงแมงแข้งใส่ปลาดุกพรองอีหลาน้อยกินละเป็นปลาดุกัน,น ปลาดุกนาเมียว่าเบิรงหัวนะเป็นปลาดุกเลี้ยงเขาเจ้าออกหนองอนว่าส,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 สันน้ำท่วมเบิรงหัวเนาะเอาหัวชิ่อชืไปหัวยาวๆชื่อปลาดุกเลี้ยงคนว่ะปลาดุกอันอิวอนนอ่วอยู่แบบเห็นปะลาดุกอิ่วเลี้ยงเป็นเลี้ยงน้ำขมน่ะแต่ละปีน่นมนะมนะันมีตลอดนะปาออกหนองเขาเจ้า อยู่แถวใกล้ห่วยนะคุณมาจุกแล้วก็เลี้ยงป่าแล้วอันนี้มันมากระทันหันหมานห้คุนกับอยู่ในบ้านคุณอยู่ในเมืองคุณกออบมาบุทฐานกลับมาอ้อมบุทันป่าก็ออกนองยี่ปีหนึ่งละน้อยยอกระดุกนะได้ปนินสามลำเฮาขนาดได้ร้อยป่ายโตปนินโตสมมีออกนองยอกระดุนนนกน,นะบาดละโตสองโตบางบาทก็ได้สาม้บวบโบด้มีต่เฮาได้มายอน่ะมีประมาณหลายคนณใช่นาะได้คุณละตาสองตาเป็นมาไต้เศร้าเห,นห็นได้หลาย หรือว่าป่าออกหนองคือเรยร้อยร้อยป่าอืมป่าปะลินตุ้ผ้ามันสองป่าเป็นไม้กระซ่าเลยปีนี้เรามีออกสาเท่ากันปะลิน คนย่อกระดุงได้คนละตัวสองตัวแต่วันไม่ได้ออกไหลยแล้วก็มียูรุมบอลทีเฮาไปทายอันเพื่อนเพื่อนน้ำซึมเขาออยูรุมต้อนหายเียก็คือมีป่าสวายคนแถวบ้านนะนะเพื่อนใส่มอเท่วมาใส่หนองว่าป่าสมัยออกหนองถ้ากันได้ป่าเฮาันบบเห็นเห็นแตะปูุก อืมม,อม,อมุมไม่พอเลดูเด็กกินอะไรไมหิ่ะหันมม้าของคุโบาฮไม่อ่อนดื้อขนาดเลยขี้หินไปไป ปลาอันนี้ทำหนึ่เห็นลายไปเลยเนาะมาค้ะแกลบเว้เยเพป็นคิดว่าฮอว์ห้เพลินเขาปิ้นใส่ก,กล้องให้พี่เอฟซีเบิง้งบนแห้เพลินกินลูกมาใส่โลดโอ้ยขี้ด,ด,ดื้อค่ะเสียไปเป็คิดว่าฮอาให้เพลินเบิ้งนะะเนี่ยเนาะขาเก๋า <c oughs> แต่รังแต่ห้าคน ขุ่มมาทมันออกหรือจะบอกทำไมนั่กั้นนั่งจับเซองไปซีจัปดินดิ่นวะ้วใส่วะอะแมงแข้งด้แมงแขงเลยมันติดสฉพพะบอลอยู่เหลือง กูรืดเ้อ้รือวะเนี่ยโอดเมื่อยก็ตาบลกต้องเรจ็บท้องกี่ไหลแม่ปวดเจ็บเองอิ่มตาบลอ,อกต้องแน่เพราะว่าแม่กินกับขา้าวเขาหันกินตาบลอ,อกต้องละก็เลยกปวดเจ็บเพราะว่าผิดแม่หันปวดเจ็บท้องยเรน,นแม่กินกับขา้าวและน้อยหันกินละ เจ็บท้องอิอ่มแต่หม้อต้องมันก็จะ,จะอิ่มแล้วพอกินแต่ม้อต้องละลายเติมมันอิมม่มมันจำต้องกินกันพ,อพอ่อมาแหมมันเจ็บท้นนองค่ะเขาจะกินแต่ต่หม้อต้องแล้วนอนแล้มันเจ็บท้องไปคืนเอาแล้วบ้านมื่ออื่นเศร้า น้องแหละแต่ว่าพอเอาไปได้กินไล้เคนนันตีบุ้นอยู่ออายอรเียมาเลยเนี่ยเอาลานจะออกไหมดึงแ้อดงขึ้นม่เลยสายใหญ 哈哈哈哈哈。<laughs>